ดูดวงชาวราศีพฤษภ ผลวันที่หนึ่งตุลา สาหัสพินาศศัตรู สาหัสพินาศศัตรูคืออะไร ครับผมก็เหมือนกับคนที่ตกตำแหน่งกาลากินี กาลากินีอยู่ใกล้ศัตรูพินาศไหมพินาศอยู่ใกล้คนทั่วไปก็พินาศนะผมแต่ทีนี้มันไม่เหมือนกัน ครับสาหัสพินาศศัตรูคือเฉพาะศัตรู นะผมศัตรูอยู่ใกล้พินาศเดี๋ยวมันล้มหายใจจากไปเอง นะครับแต่ว่าจะเป็นโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเนี่ยนะผมอยู่ใกล้คนดี คนดีก็จะได้ดีนะผมดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ว่าศัตรูจะพินาศหายไปสาหัส ด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบเหรียญทองมอบให้กับใครบางคนนะผมจะแสดงธาตุแท้ตัวตนที่แท้จริงออกมานะผมศัตรูจะแสดงธาตุแท้นะผมให้เขาเขาก็ด่าแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเราอย่าให้เขา ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าไม่เชื่อใจไม่จริงใจไม่คบ คนแบบนี้เราไม่คบ รับดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดอะเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ฟ้าผ่าดังเปี้ยงทะเลาะวิวาท ใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีทะเลาะวิวาทผมดวงชะตาของท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแต่ศัตรูถูกปิดกั้นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาเขาปิด จะทำอะไรก็ไม่ประสมเร็จ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตา The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล The Star ส่องแสงมนต์จันทรานำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการเก็บเกี่ยวผลผลิต การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด Hermit ตกตำแหน่งในดวงชะตา นับดวงนี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม ใช่ธรรมดาเสียที่ไหนในโชคชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress แต่ผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จได้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่ พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ท่านจงลื่นเริงสุขสันต์หรรษาแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านต้องมีความสุข ไม่มีความสุขศัตรูมันจะพินาศเหรอ แต่ผมถ้ามีความทุกข์ศัตรูก็หัวเราะเลย <laughs> เออมันพังแล้วมันพินาศแล้วมันเจ๊งแล้วอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ไม่เอานะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องมีความสุขถึงแม้ในกระเป๋าแม้จะมีเงินแม้แม้กระทั่งบาทเดียว ถ้ามีบาทเดียวเราก็ต้องหัวเราะนะต่อหน้าศัตรู <laughs> ฉันมีความสุขมีเงินใช้ไม่หมดในกระเป๋ามีบาทเดียว การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้มองแบบแผนประเพณี คือมองไปข้างหน้าครับผมอย่าไปมองท้อถอยหลังหรือท้อแท้ยอมแพ้แล้วอาจารย์หนูไม่ไหวแล้วนั้นแพ้ไปเลย นะผมท่านต้องสู้เต็มกำลังครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกครับ แล้วปัญหาต่างๆ The Death เข้ามากลัวปะล่ะนะผม แล้วก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นครับ ครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสาหัสพินาศศัตรูก็ตกตำแหน่งศัตรูไม่ใช่ตัวเรา ครับดวงชะตาของท่านจะเปิดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีพฤษภจะเกิดอะไรบ้าง
เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้เผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลาย ๆ ด้านของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทบทวนและวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง โอกาสใหม่ ๆ กำลังจะเข้ามาทดสอบความกล้าและความยืดหยุ่นของคุณ แต่หากคุณพร้อมที่จะปรับตัวและเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่แค่เอื้อม ในทางการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน แต่ในความไม่แน่นอนนั้นก็มีโอกาสซ่อนอยู่ คุณอาจต้องเผชิญกับโปรเจกต์ใหม่ ๆ ที่คุณไม่คุ้นเคย หรือต้องทำงานร่วมกับคนที่ไม่เคยทำงานด้วยมาก่อน สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่ามันคือโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในการทำงาน เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะลองยื่นสมัครงาน หรือติดต่อกับผู้ที่อาจให้โอกาสคุณได้ คุณมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษในช่วงนี้ การนำเสนอตัวเองจึงเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคย อย่างไรก็ตาม คุณควรใช้เวลาศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การตัดสินใจที่รีบเร่งอาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลัง ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมทีมโปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องใช้ทักษะที่คุณยังไม่เชี่ยวชาญ แทนที่จะปฏิเสธเพราะความกลัว คุณควรลองรับความท้าทายนี้ดู คุณอาจต้องใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม ทำงานหนักขึ้นในช่วงแรก แต่เมื่อคุณทำสำเร็จ คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้น ความพยายามของคุณจะได้รับการยอมรับและเป็นที่ประจักษ์ในที่ทำงาน และผู้ใหญ่จะมองเห็นศักยภาพของคุณ ในทางกลับกัน บางคนอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงาน คุณอาจรู้สึกว่าความคิดเห็นของคุณไม่ได้รับการยอมรับ หรือถูกมองข้ามไป อย่าเพิ่งท้อแท้หรือหมดกำลังใจ ลองใช้ความอดทนและความสุขุมรอบคอบในการแก้ไขปัญหา หาโอกาสพูดคุยอย่างเปิดอกกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความขัดแย้งในครั้งนี้อาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์ในที่ทำงานแข็งแกร่งกว่าเดิม เรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้จ่ายอยู่บ้าง คุณอาจมีรายรับพิเศษเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในอดีต แต่ในขณะเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเข้ามาด้วยเช่นกัน คุณควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ หากคุณกำลังคิดที่จะลงทุน เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะลองศึกษาหาข้อมูลการลงทุนใหม่ๆ คุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ควรเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ และคุณมีความเข้าใจเป็นอย่างดี การลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้เพียงพอ อาจทำให้คุณต้องเสียเงินโดยใช่เหตุ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินพิเศษจากการขายของออนไลน์ หรือได้โบนัสก้อนเล็กๆจากที่ทำงาน เงินก้อนนี้อาจทำให้คุณรู้สึกอยากใช้จ่าย เพื่อซื้อของที่อยากได้มานานแล้ว แต่คุณควรลองคิดดูว่าจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปออมหรือลงทุนเพื่ออนาคตดีกว่าหรือไม่ การออมเงินเพียงเล็กน้อยในแต่ละเดือนก็สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ และหากคุณมีหนี้สินอยู่ การนำเงินก้อนนี้ไปชำระหนี้บางส่วน ก็จะช่วยลดภาระทางการเงินของคุณลงได้มาก สำหรับบางคนอาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอย่างเร่งด่วน เช่น ค่าซ่อมแซมรถยนต์ หรือค่ารักษาพยาบาล ซึ่งอาจทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณต้องสะดุดไปบ้าง แต่ไม่ต้องกังวล หากคุณมีการวางแผนและมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่แล้ว คุณจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างสบาย แต่หากไม่มี คุณอาจต้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัวหรือเพื่อนฝูง การมีเงินสำรองฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรให้ความสำคัญในเดือนนี้และตลอดไป ความรัก ความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างสดใส คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ หรือจากการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษในช่วงนี้ทำให้มีคนเข้ามาสนใจคุณมากมาย แต่ถึงแม้จะมีตัวเลือกมากมาย คุณก็ควรใช้เวลาพิจารณาให้ดีว่า ใครคือคนที่คุณต้องการใช้เวลาอย่างแท้จริง อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบเร่งที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เพียงเพราะความเหงา ลองทำความรู้จักและพูดคุยกันอย่างเปิดใจ คุณจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา และตัดสินใจได้ว่า คนคนนี้ใช่สำหรับคุณหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจบังเอิญได้ไปร่วมเวิร์กช็อปทำอาหาร แล้วได้พบกับคนที่มีความชอบคล้ายๆกัน คุณอาจจะเริ่มจากการพูดคุยแลกเปลี่ยนสูตรอาหารกันก่อน แล้วค่อยขยายวงไปสู่การพูดคุยเรื่องอื่นๆ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากมิตรภาพที่บริสุทธิ์ มักจะมีความมั่นคงและยั่งยืนกว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความลุ่มหลงชั่วขณะ นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญ หากคุณมีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องรีบหาใครเข้ามาในชีวิต และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณเองในที่สุด สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในช่วงที่ต้องมีการปรับตัวและทำความเข้าใจกันมากขึ้น คุณอาจมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันกับคนรัก ซึ่งอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่สัญญาณที่น่ากลัวแต่อย่างใด แต่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เปิดใจพูดคุยกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา การแก้ไขปัญหาด้วยความเข้าใจและให้อภัย จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งกว่าเดิม การเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ จะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายและยากต่อการแก้ไข ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนแต่ก่อน แทนที่จะนิ่งเฉยและน้อยใจ คุณควรลองพูดคุยกับเขาอย่างเปิดอกว่า คุณรู้สึกอย่างไร และชวนกันหาทางออกร่วมกัน เช่น อาจจะหาเวลาไปทานอาหารเย็นด้วยกันอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง หรือทำกิจกรรมที่คุณทั้งสองคนชื่นชอบร่วมกัน การใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ และทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ในทางกลับกัน หากความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นและไม่มีปัญหาใด ๆ เลย คุณก็ควรหาโอกาสเติมความหวานให้กันบ้าง อาจจะพาคนรักไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่เคยไป หรือเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ การแสดงออกซึ่งความรักและความห่วงใย จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนและสดชื่นอยู่เสมอ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะได้เติบโตและพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านของชีวิต แม้จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย แต่หากคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัว คุณก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ และพบกับความสำเร็จและความสุขในที่สุด จงใช้ความอดทนและความสุขุมรอบคอบในการจัดการทุกปัญหาที่เข้ามา แล้วคุณจะเห็นว่าทุกๆความท้าทายคือโอกาสในการเติบโตที่ยิ่งใหญ่เสมอ
ในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภจะได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายมิติของชีวิต ราวกับกำลังเดินอยู่ในสวน ที่ดอกไม้กำลังเบ่งบานอย่างเต็มที่ และคุณสามารถเลือกเก็บดอกไม้ที่สวยงามที่สุดได้ด้วยตัวเอง ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับความกล้าและความมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาแบบฉับพลันทันที แต่จะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ และมั่นคง เหมือนรากของต้นไม้ที่หยั่งลึกลงไปในดิน เตรียมพร้อมสำหรับการเจริญเติบโตที่ยิ่งใหญ่ ด้านการงานในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนและสร้างรากฐานใหม่ คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่นั้นค่อนข้างซ้ำซากจำเจ และขาดความท้าทาย แต่ในความซ้ำซากนั้นเอง คือโอกาสที่จะได้ลงลึกในรายละเอียด และสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านขึ้นมาได้ การปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณโดดเด่นขึ้นมาในสายตาผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน การเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานอาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เช่น การปรับโครงสร้างองค์กร หรือการโยกย้ายตำแหน่ง ซึ่งในตอนแรกอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่หากมองในแง่ดี นี่คือโอกาสทองที่จะได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการที่ดูเหมือนจะไม่น่าสนใจในตอนแรก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความละเอียดรอบคอบของคุณ คุณสามารถทำให้โครงการนั้นประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายได้ด้วยตัวคุณเอง นอกจากนี้สำหรับคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายตลาด หรือนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆที่แตกต่างจากคู่แข่ง การตัดสินใจที่รอบคอบ และแผนธุรกิจที่ชัดเจน จะนำมาซึ่งผลกำไรที่น่าพอใจ การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่การสร้างความมั่นคงในระยะยาว มากกว่าการหวังผลกำไรแบบรวดเร็ว การศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนในทรัพย์สินใด ๆ จะเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุด ด้านการเงินจะมีการไหลเวียนที่ดีขึ้น แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น รายรับอาจจะมาจากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นโบนัสจากงานประจำหรือรายได้พิเศษจากการทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ อย่างไรก็ตาม การใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการซื้อของฟุ่มเฟือย จะทำให้กระเป๋าสตางค์ของคุณร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทางการเงินได้ชัดเจนมากขึ้น และวางแผนการออมและการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเก็บออมเงินในเดือนนี้จะมีความสำคัญมาก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสดีๆ ที่อาจจะเข้ามาในอนาคตอันไกลนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดใจและการค้นพบตัวเอง ความรักอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบหวือหวา แต่จะเข้ามาอย่างช้าๆ และมั่นคงผ่านความสัมพันธ์ที่พัฒนามาจากมิตรภาพ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด เช่นการเข้าร่วมเวิร์กช็อปที่สนใจ การทำกิจกรรมอาสา หรือแม้แต่การพบปะเพื่อนใหม่ผ่านเพื่อนสนิทของคุณ ความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นในช่วงนี้จะมีความลึกซึ้ง และมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ความรักที่ยั่งยืนได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การที่คุณต้องรักและยอมรับตัวเองก่อนที่จะพร้อมที่จะรับความรักจากคนอื่น การที่คุณดูแลตัวเองทั้งกายและใจ การมีความสุขกับชีวิตโสด และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต จะทำให้คุณเปล่งประกายออกมาจากภายใน และดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต โดยไม่ต้องพยายาม ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะตัดสินใจไปเรียนทำอาหาร หรือเรียนวาดรูปตามที่เคยตั้งใจไว้ แล้วคุณอาจจะได้พบกับใครบางคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน และเริ่มต้นความสัมพันธ์จากจุดนั้น ความรักของคนโสดในเดือนนี้จะค่อยๆบ่มเพาะเหมือนต้นไม้ที่เติบโตอย่างช้าๆ แต่แข็งแรง การเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกัน การใช้เวลาทำความรู้จักและสังเกตนิสัยใจคอของอีกฝ่ายอย่างรอบคอบ ก่อนจะตัดสินใจให้ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้า จะเป็นการป้องกันความผิดหวังในอนาคตได้ ความรักที่ดีควรเริ่มต้นจากความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกดึงดูดทางกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะถูกทดสอบด้วยความท้าทายบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมานาน หรือปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างจริงจัง การสื่อสารที่เปิดอกและซื่อสัตย์จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณและคนรักผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา หรือการปล่อยให้ความขัดแย้งค้างคา จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเปราะบางลงอย่างมาก ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนเมื่อก่อน แทนที่จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ และระเบิดออกมาในภายหลัง การพูดคุยอย่างใจเย็นและตรงไปตรงมา จะช่วยให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น และหาทางออกร่วมกันได้ การหาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความทรงจำดีๆ ก็เป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ การไปเรียนคอร์สทำอาหารด้วยกัน หรือแม้แต่การใช้เวลาดูหนังดูบ้านด้วยกัน ก็สามารถช่วยเติมเต็มความรักให้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง สิ่งสำคัญอีกอย่างสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือ การให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกัน การเคารพในความเป็นปัจเจกบุคคลของอีกฝ่าย จะช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่รู้สึกอึดอัด การให้โอกาสกันและการได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง หรือไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสมดุลและยั่งยืนมากขึ้น ความรักที่ดีไม่ใช่การที่คนสองคนต้องตัวติดกันตลอดเวลา แต่เป็นการที่คนสองคนต่างสนับสนุน และเข้าใจในเส้นทางชีวิตของกันและกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะได้เรียนรู้ที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินหรือความรัก การตัดสินใจที่รอบคอบและความเข้าใจในตัวเอง จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการนำพาให้คุณไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ชาวราศีพฤษภเดือนนี้เป็นอย่างไร เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต คุณอาจรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันจากภายใน ที่กระตุ้นให้คุณก้าวออกจากกรอบเดิมๆ และลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการพัฒนาตนเองในด้านที่คุณสนใจ พลังงานนี้จะช่วยให้คุณมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ และมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในปัญหา อย่างไรก็ตาม ความเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในช่วงแรก เพราะโดยธรรมชาติแล้ว คุณเป็นคนที่ชอบความมั่นคง และคุ้นเคยกับสิ่งเดิมๆ แต่หากคุณลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ คุณจะพบว่ามันนำมาซึ่งประสบการณ์อันมีค่า และโอกาสในการเติบโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองมองความท้าทายในเดือนนี้เป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้น อย่ากลัวที่จะก้าวออกไปนอกเขตปลอดภัยของคุณ เพราะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า การงาน เดือนแห่งการปรับตัวและความสำเร็จ ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นและการปรับตัวอย่างมาก คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือการเปลี่ยนแปลงในทีมงาน แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ คุณจะสามารถรับมือกับมันได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่ทำงานประจำ เดือนนี้อาจมีโอกาสได้แสดงฝีมือในโปรเจกต์สำคัญที่ได้รับมอบหมายมาแต่เดิม หรืออาจมีโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายเข้ามา ให้คุณได้ลองพิสูจน์ความสามารถ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในโปรเจกต์ที่ต้องทำงานร่วมกับคนจากหลายแผนก ซึ่งต้องอาศัยทักษะในการสื่อสารและการจัดการที่ดีเยี่ยม ในช่วงแรกคุณอาจรู้สึกกดดัน แต่เมื่อคุณได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ คุณจะพบว่าคุณสามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ ผลลัพธ์ที่น่าพอใจนี้จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณ และทำให้เจ้านายมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ในทางกลับกัน หากคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ เริ่มไม่มีความท้าทายหรือซ้ำซากจำเจ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอโยกย้ายไปทำงานในตำแหน่งที่สนใจมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการพิจารณาเปลี่ยนงาน การตัดสินใจที่เด็ดขาดนี้อาจทำให้คุณกังวลในช่วงแรก แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และมองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีกว่าในระยะยาว ก็ควรที่จะลองพิจารณาดูได้
สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ คุณอาจต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์ทางการตลาดที่แตกต่างออกไปจากเดิม ยกตัวอย่างเช่น ร้านเบเกอรี่ของคุณอาจจะลองเพิ่มเมนูขนมหวานที่มีวัตถุดิบตามฤดูกาลหรือจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ การลงทุนในด้านการตลาดออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงนี้คุณอาจต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนให้มากขึ้น เพราะอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ ลองใช้ความใจเย็นและพูดคุยกันอย่างเปิดอก เพื่อให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายลงได้ด้วยดี การเงิน มั่นคงและมีโอกาสเพิ่มพูน เรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความมั่นคง คุณมีแนวโน้มที่จะสามารถบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิดด้วยสำหรับคนทำงานประจำ นอกเหนือจากเงินเดือนที่ได้รับตามปกติแล้ว คุณอาจได้รับโบนัสพิเศษ หรือค่าคอมมิชชั่นจากการทำโปรเจกต์สำเร็จตามเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น พนักงานขายที่สามารถทำยอดขายได้ทะลุเป้า ก็อาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่ที่ช่วยให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าคุณรับงานเสริมเป็นฟรีแลนซ์ในช่วงนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับงานเข้ามามากขึ้น จนมีรายได้เพิ่มพูนอย่างน่าพอใจ อย่างไรก็ตาม ความมั่นคงทางการเงินนี้ไม่ได้หมายความว่า คุณจะสามารถใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง เพราะอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดเข้ามาได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ค่าซ่อมแซมรถยนต์ที่เสียกระทันหัน หรือค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว ดังนั้นการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และจัดสรรเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในเดือนนี้หากคุณมีหนี้สินที่ต้องชำระ การจัดการและวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ จะช่วยให้คุณสามารถปลดเปลื้องภาระเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วขึ้น ลองจัดลำดับความสำคัญของหนี้สินที่ต้องชำระ และเจรจาขอผ่อนปรนกับเจ้าหนี้หากจำเป็น คุณอาจพบว่าเมื่อคุณมีความมุ่งมั่นและวางแผนที่ดี การจัดการเรื่องการเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับนักลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนแผนการลงทุนเดิมๆ และมองหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ แต่ควรใช้ความรอบคอบและศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่หวังผลตอบแทนสูงในระยะเวลาสั้นๆ เพราะอาจมีความเสี่ยงแฝงอยู่มาก หากคุณไม่มั่นใจในข้อมูล ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม โดยสรุปแล้วสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างดี แต่ก็ยังคงต้องใช้ความรอบคอบในการใช้จ่ายและการวางแผนอย่างต่อเนื่อง หากคุณสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณก็จะมีเงินเก็บ และมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะได้หารายได้พิเศษ หารายได้เสริมกับสิ่งที่คุณชอบ ทำสิ่งที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร หรือไปทำไมเป็นปูกัน